นัท-อั้มถ่ายรูปร่วมเฟรมกับเต๋าสมชาย และภรรยาหลังมางานเดียวกันที่สปป.ลาว แฟนคลับแห่ชมมิตรภาพนี้แสนน่ารัก หลังจากมีภาพร่วมเวทีคอนเสิร์ตแกรมมี่ RS ไปเมื่อเดือนที่แล้วสำหรับอดีตคู่รักยุค 90 อย่างนักร้องสาวเสียงดี นัทมีเรีย กับนักร้องมาดเท่ เต๋าสมชายเข็มกลัด จนแฟนๆ แห่ชื่นชมในมิตรภาพที่ยังงดงาม ล่าสุดทั้งคู่ได้โคจรมาเจอกันอีกครั้งที่สปป.ลาว หลังเดินทางมาร่วมงานที่เดียวกัน แต่ครั้งนี้พิเศษและอบอุ่นกว่าเดิม เพราะมี อั้มอธิชาติ นักแสดงกล้ามโตสามีของนัทและ ยุ้ย อัฐมาศภรรยาคนเก่งของเต๋ามาถ่ายรูปร่วมเฟรมด้วยกัน ทางด้านภรรยาของเต๋าสมชายได้ลงภาพดังกล่าวพร้อมกับแคปชั่นว่า ดีใจที่เจอกันนะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนิสตาเมเตียว ทางด้านเต๋าก็ได้เข้ามาคอมเมนต์โดยบอกว่า สบายดีน่าฮักดีใจมากๆนะที่ได้เจอกันครับผม เรียกว่าเป็นมิตรภาพดีๆที่ยังน่ารักเหนียวแน่นอบอุ่นให้แฟนๆ ได้ยิ้มเสมอเมื่อได้พบเจอ